เกี่ยวหญ้านี่ไงครับนั่งเศร้าเมียพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อย ลงรถพี่น้องข้างหลังพี่น้อง หญ้าท่านพ่อครับ เขาห่มพี่น้องเขาห่ม เอาเบิ่งรถข้างหลังครับ มาจากกาฬสินธุ์ครับมาจากกำมะลาสินธุ์กาฬสินธุ์ กับ กำมะลาไสยพี่น้องทั้ง ทางเสมียพี่น้องรถหลายครับรถกระแล่เรื่อยๆนี่ร้านขายอินทผลัม ข้างหลังผมนี่ไปมุกดาหารนะครับในข้างหลังผม รถจะเลียนเรื่อยๆนี่ครับเบิดมือแล้วพี่น้องรถ ผมก็เกี่ยวหญ้าลงไปนี่ผมก็พอแล้วพี่น้อง หางไปสุดเนื้อนี่ผมก็พอแล้วครับกลับบ้านแล้วฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน ช่วงเช้าหญ้าว่าไรครับ จะได้มาเกี่ยวช่วงเที่ยงๆบ่ายๆครับ เรื่องพี่น้อง รถติลังไม่เลยครับจากรถเก๋งรถ ปิกอัพรถปูนรถ ปิกล้อก็แล่นอย่างสิเลยครับพอได้เบิ่งพี่น้องพอได้เบิ่ง คนมักรถคือเฮาเบิ่งดีเลยพี่น้อง ทั้งหลังก็มาทั้งหน้าก็มาครับ เนินนี่ก็บ่สูงเท่าไรพี่น้องเนิน รถก็พอขึ้นได้สบายสบายครับสิบล้อรถพ่วง ขึ้นได้สบายสบายรถเซิงของพี่น้อง รถปูนรถปูนรถปูนก็แล่นขึ้นสบายสบายครับ อากาศค่อนข้างร้อนพี่น้องเมื่อนี่ สามสิบขึ้นอยู่แล้วครับนี่ เหมือนฝนจะตกตอนกลางคืนแต่กลางวันมาอบเอาพี่น้องไม่มีลมพี่น้อง สังเกตยอดไม้ครับ ยอดไม้นิ่งเป็นไห้พี่น้อง ยอดอยู่ค่าสูงสูงกันนิ่งเป็นไห้ครับ ปกติรถแล่นไก่ลมสิวื้อได้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ร้อนอบอ้าว คือฝนจะตกมาแรงนี่บ่พี่น้อง แถวอื่นก็ว่าฝนตกนะครับ เบิ่งครับ รถแล่นนี่เลยพี่น้อง อันนี้แม่นรถแจหมูบางทรง ครับ รถแล่นไก่ลมพัดก็เย็นครับเย็นจังหน่อยนะเริ่มมีลมมาแล้วพี่น้องครับ เมื่อกี้มีลมเลยครับ รถแล่นไก่ก็เย็นเบือบเบือบไข้ขึ้นจังหน่อยครับ อากาศร้อนร้อนพี่น้อง ขาเข้าสู่จังหวัดคือหลายแต่ครับ แต่ขาออกไม่ค่อยมี ให้ได้ขาเข้าจังหวัด หาขึ้นน้ำข้างทางก็ว่าได้เกี่ยวครับช่วงหาฝนมา หาแรงหายากพี่น้องหยา หาฝนหาง่ายจักหน่อย ถึงครับ จริงเรียนเดียวจักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่ะช่วงนี้ลงนะครับ ทั้งเมื่อรถพ่วงแล่นได้หลายเลยครับรถพ่วงเขาเจ้าส่งของออกประเทศลาวประเทศหยัง สงสัยสิมาเส้นนี้พี่น้อง ออกไปมุกดาหารเนี่ยนะครับเนาะ นั่งเบิ่งรถไปน้ำครับสลิงกับมีหุ่มพี่น้องติดดังข้าวใหม่ๆทางนั่ง แต่เป็นตะกอนฮ้อนนะครับว่ามีหุ่มนั่งเลย เกี่ยวเมียกับนางเพราะว่ามีหุ่มเนาะ อีกหนึ่งยกก็กลับบ้านนะครับอีกหนึ่งยก เบิ่งรถหกล้อแล่นขึ้นเนินครับ เนินนี่บ่สั้นหรอกพี่น้องเนิน กำลังดีครับรถเสมอนี่ เปิด นี่สิเป็นรถส่งสินค้านะพี่น้อง อันนี้เป็นรถน้ำมันครับพี่น้องรถน้ำมันมาแต่ ทางมุกดาหารครับมาแต่ทางมุกดาหารรถน้ำมัน อ๋อ จากผู้ใดไปใส่มาทางไหนล่ะครับแตกยาวๆอยู่ มาพี่น้อง แต่ละวันละวันนะพี่น้อง อากาศครับบ่มีลมอีกแล้วพี่น้อง แดดร้อนแดดร้อน ลมดีพี่น้อง รถแดนไกลก็เย็นสวยเลยครับ เย็นสดชื่นพี่น้องเย็นสดชื่นแต่รถแดนไกล รถบ่แล่นก็ฮ้อนครับบ่มีลมพัด ฮ้อนเบือพี่น้อง หันมาหาผมหัวยองๆหน่อยครับ หัวยองๆเพราะว่าถอดหมวก ถอดหมวกมุ้งออก เลยฮ้อนพี่น้อง โทรศัพท์ผมรู้สึกว่า โทรศัพท์ทั้งหน้าในกล้องครับนี่บ่เข้ากันเลยพี่น้อง คือเป็นน้ำจังได้ผมเป็นน้ำตกพื้นบ่โทรศัพท์ที่นั่น รถ รถกระแลนมาเรื่อยจังซี่แหละครับ อ่ะ หลายบ่พี่น้อง รถแล่นไกลมาก็เย็นครับ แล่นมานี่รถที่เสถียรทุบรถพี่น้อง อ่ะผมลงคลิปกันนะครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่น้อง ช่องใหม่ๆครับจักสิไปจังไหนมาจังไหน <laughs>